จะมี LiLi Film ใหม่หรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่าแค่รำลึกความหลังนะคะ เมื่อคุณ Antonyking ค่ะ ตากล้องฝีมือดีประจำทีม LiLi Film Official นะคะ เจ้าตัวค่ะออกมา repost คลิปของคุณ Cheshir_ha ค่ะ ที่มีการประมวลผลงานตลอดทั้งปีของเธอนะคะ แล้วก็จะได้เห็นค่ะลิซ่าแบบแวบๆในนั้นด้วยนะคะ ก็มีตอนถ่าย The Movie อยู่ด้วยกันค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าลิซ่านั้นทรงบอสมากๆนะคะ สุดๆไปเลยค่ะ เท่ดูหล่อมากๆเลยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่เนี่ยมาลงใน LiLi Film Official นะคะ ก็คงจะดีไม่น้อยค่ะ และถึงแม้ว่าคลิป The Movie นะคะ จะถูกปล่อยออกมาค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เดือนหน้านี้ก็จะครบหนึ่งปีแบบพอดีพอดีอยู่แล้วด้วยนะคะ เจ้าของเพลงนะคะ Tomboy ค่ะ อย่าง Destinyrogers นะคะ เธอค่ะก็ยังคงโพสต์ขอบคุณน้องลิซ่าอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเธอค่ะเคยเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยงบประมาณของบริษัทค่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะ เธอเนี่ยต้องเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ แต่ว่าเพราะน้องลิซ่านี่แหละค่ะ เลยทำให้เธอนะคะได้ทำงานที่รักต่อไปค่ะ ซึ่งล่าสุดค่ะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะ เธอก็ยังโพสต์ขอบคุณน้องลิซ่าอยู่เสมอเลยนะคะ ยังไงก็มารอดูกันไปแล้วกันค่ะ เห็นทั้งคุณ Antonyking นะคะ แล้วก็คุณ Cheshir_ha ค่ะ มีการมาอัปเดตนะคะ บอกว่า bye bye นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ พร้อมกับมีภาพนะประมวลผลงาน แล้วก็ความเคลื่อนไหวตลอดทั้งปีของพวกเขานะคะ เอามาให้เราได้ดูด้วยค่ะ ซึ่งก็จะได้เห็นนะคะเป็นเบื้องหลังการทำงาน เอ่อ The Movie ด้วยนะคะ แล้วก็มีคลิปหนึ่งเนาะที่คุณ Cheshir_ha ค่ะ มีการกระโดดลงสระน้ำนะ จำได้ใช่ไหมที่ตอนนั้นเราเคยทำข่าวนะว่าเออสาวๆแบล็คพิงค์ไปที่ แอล เอ นะคะ แล้วก็ที่พักของเธอค่ะ ก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาสระก็ประมาณนี้นะ แอดก็แคปๆเอามานะที่เธอเอาคลิปมาโพสต์ลงนะ ก็เอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะคะ ก็เป็นบรรยากาศต่างๆค่ะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มาเราลุ้นกันค่ะ ไม่แน่ค่ะ อาจจะมีงานใหม่ๆนะ มาให้เราได้ดูในเร็วๆนี้ก็เป็นได้ค่ะ ก็เห็นมีความเคลื่อนไหวนะจากทั้งสองคนเลยนะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า